ข่าวแรกครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูรายงานสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ 4 จังหวัดด้วยกันนะครับมีการเร่งระดมสรรพกำลังช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ นายชัยวัฒน์นะครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.นะครับเปิดเผยบอกว่าจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและก็ในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและก็อ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยในขณะที่มีแนวนะครับพัดสอบของลมเนี่ย ตะวันออกเฉียงใต้และก็ลมตะวันตกเฉียงใต้ในระดับบนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้ระหว่างวันที่ 16 ถึง 27 สิงหาคมนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากใน 13 จังหวัดด้วยกันมีที่เชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านลำปางแพร่สุโขทัยเพชรบูรณ์อุดรธานีระยองภูเก็ตยะลาและก็นครศรีธรรมราชรวมแล้ว 68 อำเภอ 281 ตำบล 1,529 หมู่บ้านครับประชาชนก็ได้รับผลกระทบ 33,597 ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิต 22 รายผู้ได้รับบาดเจ็บ 19 รายด้วยกัน โดยปัจจุบันนะครับตามข้อมูลเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมเนี่ยยังคงมีสถานการณ์ในพื้นที่ 4 จังหวัดรวม 27 อำเภอ 119 ตำบล 679 หมู่บ้านประชาชนก็ได้รับผลกระทบนะครับอยู่ที่ 11,000 ครัวเรือนด้วยกันล่ะครับ
ครับก็มีที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 12 อำเภอครับจังหวัดพะเยามีน้ำท่วมในพื้นที่ 6 อำเภอ จังหวัดแพร่ครับเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 5 อำเภอ และจังหวัดสุโขทัยครับเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ 4 อำเภอสำหรับพื้นที่ที่สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะครับก็ได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ครับเข้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถกลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วที่สุด รวมถึงมีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าสำรวจ และก็จัดทำบัญชีความเสียหาย เพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบทางกระทรวงการคลังต่อไป ทั้งนี้เองครับประชาชนครับสามารถติดตามรายงานคาดการณ์สาธารณภัย และก็ประกาศการแจ้งเตือนภัย ได้ที่แอปพลิเคชันนะครับ Thai Disaster Alert โดยสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็หากได้รับความเดือดร้อนจากสาธารณภัยต่างๆ สามารถแจ้งเหตุแล้วก็ขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 นะครับ โดยการเพิ่มเพื่อน Line ID @1784DDPM นะครับ แล้วก็สายด่วนนิรภัย ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่เบอร์ 1784 ครับ